สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมารีวิวนะคะคอนโดนะคะที่ โรมาเนียให้ฟังนะคะ ฮีตเตอร์อุ่นอยู่นะเนี่ย การตกแต่งนะคะ มีกระจกมีแบบรูปภาพสวยงามนะคะ เข้ามา ตรงนี้แบบห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ การตกแต่งแบบ สวย มีเครื่องซักผ้ามีอะไรครบนะคะ แบบ ตู้สำหรับเก็บรองเท้าเก็บนี่นะคะ เก็บรองเท้าแล้วก็มีแบบนี่นะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวโรมาเนียนะคะ ก็ มาเช่าพักรายวันหรือว่าเป็นรายเดือนได้นะคะ ห้องน้ำจะมี2ห้องนะคะ มี อ่างสกุชี่ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือเราอาบน้ำกับโอลิเวอร์ได้เลยพ่อแม่ลูก3คนอยู่ในนี้ได้นะคะคือแบบ อาบเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบเขาก็ทำที่วางแบบนี้นะคะ การจัดตกแต่งเนาะคือแบบดูสวยงามนะคะ มีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นมีหมดนะคะฮีเตอร์ก็คืออุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าหนาว นะคะ ตะกร้าผ้าคือแบบ ลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ นี่นะคะเราชอบมากๆมีไดร์มีทิชชู่คือแบบก็อย่างที่บอกลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย นี่นะคะ คือแบบ เป็นกระจกแล้วก็สามารถเก็บของได้อะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถังขยะมีหมดนะคะผ้าเช็ดเท้า รีวิวห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำนี้ไม่รู้ออกไฟตรงนี้นะคะอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องฉี่นะคะ ห้องฉี่ก็เป็นห้องเล็กๆแล้วก็มีแบบล้างหน้าตรงนี้ได้นะคะ แยกกันห้องเล็กกับห้องใหญ่ก็คือตรงนี้มีอะไรหมดเลยนะคะมีแบบเก็บของได้เยอะมาก นี่เห็นไหมคือแบบพื้นที่น้อยแต่ว่าแบบเอาอะไรอะไรมาติดนะคะก็คือแบบ ไม่กงไม่กวดมีหมดนะคะถังขยะมีเยอะนะคะ มีห้องครัวนะคะคือดูโซนห้องครัวก่อนทุกคนคือแบบใหญ่นะ ใหญ่มากอยู่แบบเป็นครอบครัวได้อยู่คนเดียวได้ใครมาเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออยู่ได้สบายอ่ะอยู่ได้สบายเลยนะคะในเมืองบูคาเรสต์คือแบบ ล็อกเกอร์คือแบบตรงนี้นะคะ built-in ตรงนี้คือแบบเยอะนะคะคือแบบ เรื่องอะไรแบบเครื่องปรุงหม้อไหตะไลชามนะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยคือแบบเปิดให้ดูนะคะคือแบบ มีครบทุกอย่างนี่นะคะใครอยากจะให้เราช่วยหาอสังหาริมทรัพย์คอนโด จะเช่าอยู่นะคะหรือว่ามาเที่ยวก็บอกได้นะคะเรา นะคะเที่ยวบ่อยนะคะก็จะรู้นะคะมันก็รีวิวให้ดูว่าห้องนี้เนี่ยคือแบบดีงาม10เต็ม10สะอาดสะอ้านนะคะคือแบบดูอันนี้แบบสแตนเลสนี่ทุกคนคือแบบ เนี่ยนะคะหัวฝักอันนี้ก็แบบล้างจานดีมากเลยนะเนี่ย ลงสไลด์อะไรคือเขามีให้ครบหมดเลยนะคะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนี่คือแบบ โก luxury มาก เห็นไหมดูการตกแต่งของเขามีกระพงกาแฟ การต้มน้ำเตากงเตาแก๊สทำกับข้าว อะไร everything ชิงกาเบลได้หมดนะคะ นี่ ให้ดูเดี๋ยวลง YouTube นะคะ คือมีทุกอย่าง
Mommy.
อลิเวอร์ทำอะไรครับ
Mommy, mommy.
เดี๋ยวเขาตกแต่ง แล้วก็ไฟข้างบนอันนี้คือยังไม่ได้เปิดไฟลองเปิดไฟดูดิว่า
E.
อ้าวเปิดไฟสว่างจ้าเลยค่ะนี่นะคะ คือแบบทำกับข้าวแบบ จงจานจานก็คือแบบนะคะ สะอาดสะอ้านอีเตอร์มีเยอะเข้ามาคืออุ่น ใครมาเที่ยวหน้าหนาวอยากแบบ
Antifa.
ภูเขาไปบนภูเขาแล้วก็กลับมาเที่ยวในเมืองนะคะช้อปปิ้งก็ดูแบบนะคะ อะไรนะคะ คือแบบวันนี้นะคะ ก็เป็นโต๊ะนั่งได้สองคน แล้วก็นี่มันเป็นพับได้นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหมมันแบบที่มีขายที่อีเกีย นี่ยังไม่พอนี่น่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่าเนี่ยทุกคนหรือไม่ก็อีเตอร์นะ คือเราก็เพิ่ง แล้วดีอีเตอร์มีนี่หนึ่งตัวนะ นี่นะคะ เตาลงเตารีดนะคะ มีหมด อยู่เป็นเดือนได้สบายตู้เย็นสะอาดสะอ้านเห็นไหมคือแบบ ใหญ่ด้วยใครมาอยู่เป็นเดือนคือแบบคุ้มนะ คุ้มนะคะ นี่นะคะ ปงปงปักปักคือแบบมีหมดนะคะ ปักตรงนั้นเสียบตรงโน้นได้หมดนะคะ นี่ที่วางของเยอะมาก เดี๋ยวเช็คเลย ที่ถามว่าทำกาแฟได้มีกาแฟมีอะไรให้หมด everything jingle bell เฮ้ยรีวิวห้องนอนด้วยนะคะ มี daddy นอนอยู่หนึ่งคน ประตูเขาก็จะเป็นประตูแบบ ล็อกๆได้นะคะ ตรงนี้ก็คือแบบมีกรงมีเก็บอะไรได้เอาดูว่าก็เก็บรองเท้าเลย มีกระจกด้วยหนึ่งที่ตรงนี้ แล้วก็การตกแต่งเขาก็จะประดับประดาไปด้วยรูปภาพนาฬิกานะคะ บนหัวเตียงที่นอนนะคะ สวยงาม สะอาดสะอ้าน perfect มากเป็นคอนโดที่ happy แล้วก็พื้นนะคะ เราก็ชอบพื้นด้วยนะเนี่ย พื้นตรงนี้จะเป็นแบบลามิเนตลายไม้ลามิเนตลายไม้อันนี้ก็มีโต๊ะแบบคนที่มาลงมาเรียนอะไรเงี้ย สามารถแบบมีโต๊ะคอม มีโต๊ะอะไรเอาคอมเอาอะไรมาวางตรงนี้ได้หมดเห็นไหม มีครบเลยนะเนี่ย ใครอยู่เป็นเดือนจะเช่าอยู่เป็นเดือนนะคะ จ่ายเป็นรายวันก็ได้นะ แล้วก็แบบอยู่เป็นเดือนอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบนี่นะคะ รูปพงรูปภาพพระแม่มารีอยู่ข้างบนด้วยนะ ใช่ไหมโอลิเวอร์พระแม่มารีไหมตู้เสื้อผ้านะคะ ไม่ต้องกลัวไม่มีที่เก็บผ้ามีเยอะ มีหมอนทรงหมอนเสริมเผื่อมีคงมีเพื่อนนะคะ มีผู้ชายมานอนด้วยหรืออะไร มีฟงมีแฟนอะตรงนี้ก็เป็นโซฟานะคะ โซฟาไม่รู้ว่าลากออกมาได้หรือเปล่า Daddy, you think ว่าอันนี้ can remove อ๋อ no
Yes.
นี่เห็นไหมแบบ remove มาตรงนี้เป็นสองเตียงได้เลย อยู่แบบพ่อแม่ลูกลูกนอนตรงนี้ได้เลยนะ Try to remove the อันนี้ก็มีทีวงทีวีไวฟง Wi-Fi ให้หมดครบนะคะ การตกแต่งเลือกเปิดไฟ
Show Oliver in review.
เปิดไฟตรงนี้ก่อน นี่เปิดฟงเปิดไฟหรือว่ารีวิวให้ดู เก๊ะไม่มีอะไรว่างเปล่า แล้วข้างบนนี้ก็มีแบบอุปกรณ์ผ้าห่มแบบเป็นคงเป็นไข้อะไรอย่างงี้คือแบบหรือว่าจุดเทียน Happy Birthday ปะ เอาดิจุดเทียน Happy Birthday
No.
No only one no one โอเคนะคะ คือห้องนี้10เต็ม10สะอาดสะอ้านน่าอยู่มากเรารีวิวให้นะคะ
I ready.
นี่ จุดธงจุดเทียนในกรงในแก้ว มันก็จะได้หอมแบบเครื่องสปาตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง แล้วก็มีผ้ามงผ้าม่าน ตรงนี้ยังสามารถวางอะไร everything ได้อีกนะเนี่ยดูดิ เป็นหน้าต่างที่ไม่หน้าต่างธรรมดา เวลาเราสร้างบ้านเราก็ควรจะทำอะไรแบบนี้สักหน่อยนะ คือแบบ มันก็สามารถวางอะไรได้ หน้าต่างก็เปิดออกไปก็มีบ้านมูลี่นะคะ วิวก็ไม่ได้เป็นวิวอะไรมาก วิวบ้านๆนะคะ วิวในเมืองอะนะ ชั้นหนึ่งนะเนี่ย ชั้นหนึ่งนะคะ วิวก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคะ แอร์สำหรับหน้าร้อนก็มีนะคะ หน้าหนาวก็เป็นฮีตเตอร์หลายตัวมากๆ ในห้องก็มีหนึ่งตัว แล้วก็ข้างนอกก็มีหลายตัว วางอะไรได้เยอะมาก มีปลั๊กปะตรงเนี้ยมันชาร์จเนี่ยชาร์จแบตนะคะ ได้หมดโซฟา เตียงก็คือเตียงสปริงนะ หรือว่าเรามากระโดด jumping on the bed ดิ หรือว่าทำไฟแช็ก ภาพต้นไม้ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติ ภาพใหญ่มากใหญ่เวอร์ คือแบบห้องนี้เป็นห้องที่เขา ยกสูงนะ คือแบบสูงอะสูง มันทำให้ดูแบบโล่งสบายอยู่ในห้องนอนแล้วรู้สึกโล่ง แล้วตรงนี้เปิดไฟอะไรยังไง จะเปิดไฟให้ครบนะ คือแบบไฟเยอะนะดู ไฟเยอะแบบ ไฟเยอะอะดูดิ เปิดให้หมดเลยเนี่ย เปิดให้หมด เปิดแล้วบอกโคตรสว่างเลยเหมือนแบบอยู่บนสวรรค์นะ <laughs> จริง ความ feel รู้สึกแบบอุ๊ยสะอาด มันดูสะอาดนะ สีขาว ผ้าม่าน แล้วห้องเขาเป็นห้องที่แบบสูง สูงมาก มันจะดูโปร่งทำให้เรารู้สึกสบายตา แล้วก็แบบ ผ้าม่านสีขาว ผ้าปูที่นอนสีขาวแบบอะไรอย่างเงี้ย จะมีอันนี้สีดำที่มา อันนี้ให้เปลี่ยนเป็นสีขาวได้น่าจะสวยเนี่ย แต่ว่าก็เอามาให้มาดู อันนี้หน่อยก็ดีนะคะ ดำดำตัดขาวอย่างเงี้ย เห็นไหมคือแบบการตกแต่งดีงามมากๆนะคะ ห้องนี้นะคะ คอนโดห้องนี้นะคะ10เต็ม10แล้วอยู่ใจกลางเมืองด้วยของบูคาเรสต์นะคะ ก็แบบเดินเที่ยวเดินซื้อของช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าคือ everything จริงๆคงไม่ต้องมีรถเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แท็กซี่แม้แต่คันเดียวเดินเที่ยวเดินอะไรแถวนี้มีหมดนะคะ อาหารการกิน นะคะ ไปแล้ว เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้ารีวิวให้ฟังแล้วนะคะ ใครสนใจเนาะ ห้องนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ พี่คะหนูมาเรียนหนูมาเที่ยวค่ะ อยากให้พี่ช่วยหาห้องให้หน่อยนะคะ คุณมิ้น มีที่ตากผ้าด้วยมีรีวิวให้ครบนะคะเนี่ยดูดิ มีที่ตากผ้าเดี๋ยวดูดฝุ่นถูบ้านคือเขามีทุกอย่างให้ครบนะคะ เครื่องซักผ้า โต๊ะนะคะ มีทุกอย่างครบจริงๆ คือแบบเอากระเป๋าใบเดียวแค่เสื้อผ้านิดหน่อยๆก็มาอยู่ได้แล้วไดร์เป่าผมแทบไม่ต้องเอามาเลยแชมพูเขามีให้หมดแต่ถ้าหมดแล้วคุณต้องซื้อเติมเองเด้อ <laughs> นะคะตอนเขามาอยู่แรกๆอาจจะมีให้หมดนะ แต่ถ้าใช้ของเขาหมดแล้วก็อย่าลืมซื้อมาเติมให้เขาด้วยนะจ๊ะ มันก็ไม่ใช่แบรนด์เล็กๆนะคะ เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ถูกๆนะคะ Schwarzkopf นะคะเขาก็ไม่ได้ให้แบบอีบง eBay มานะคะทุกคนนะคะเขาก็ให้อย่างลงอย่างดีมานะคะ แบบมาร์กผม conditioner นะคะ เนี่ยเขามีแบบ volume mask นะคะ bamboo เนี่ยมาร์กผมสำหรับผู้หญิงด้วย นะคะแชมพูมีอะไร cotton bud มีให้ครบนะคะระบายอากาศห้องน้ำมีหมดนะคะหลอดไฟอะไรครบ รีวิวอีกรอบนึง เผื่ออะไรไม่ครบนะคะ เดี๋ยวโหลดลงไม่ได้อีกเดี๋ยวโหลดลง YouTube ไม่ได้อีกหรือเปล่า ใครสนใจจะให้ช่วยเรื่องหาคอนโดให้มาเรียนมาเที่ยวนะคะ รายวันรายเดือนบอกได้นะคะ ใครมาทำงานนะคะ อยากจะมาทำงานนะคะหรือจะมาเยี่ยมฟงเยี่ยมแฟนทำวีซ่ามาเที่ยวที่โรมาเนียนะคะ ก็ มาเที่ยวได้นะคะ หาที่พักให้นะคะ นี่นะคะ คือแบบอันนี้ยังใหม่กริบเลยนะคะทุกคนใหม่กริบเหมือนไม่มีคนใช้เลยจริงๆเหมือนไม่มีคนอยู่เลย นะคะ ก็คืออันนี้เขาจะเป็นปล่อย ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยเป็นรายวันนะเขาจะเน้นความสะอาดมาก โอเค บ๊ายบาย thank you for watching นะคะ ใครสนใจก็ inbox มาจ้าทักแชทมาค่ะ ทั้ง LINE แล้วก็ Facebook นะคะ ติดต่อได้หลายทางนะ อีเมลด้วย อีเมลนะคะ suchada.intapom@gmail.com นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ มาลีร่ำรวย เมโลดี้ไทย Jesus Christ Love You เพจ Jesus Christ Love You แล้วก็เพจพระเยซูช่วยคุณให้รอดได้ เพจ ฝากซื้อฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เพจสอนลงทุนนะคะ ซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะบ๊ายบาย thank you for watching ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าด้วย เมื่อกี้ไปกินข้าวมา ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับสิ่งดีๆทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอาหารการกินการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ ขอขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะ ลูกของพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย แผนการของพระเจ้าเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ จงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วสิ่งที่คุณขาดพระเจ้าจะเติมให้